มุ่งมั่นจริง จิตใจไม่หุนหัน คิดพูดทำมีสติจิตรู้เท่าทัน จิตมุ่งมั่นในหน้าที่มีในตน คิดสิ่งใดพูดสิ่งใดทำสิ่งใด ไม่หวั่นไหวจิตจดจ่อทุกแห่งหน จิตมีธรรมจิตสว่างใสในดวงกมล จิตหลุดพ้นจิตมีธรรม สำเร็จเอ่ยมโนปุพพังคมาธรรมา มโนเสฏฐา มโนมายาจิตเป็นใหญ่จิตเป็นสำคัญ บรรยากาศเช้านี้ ให้เรามีสติจิตรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ ทุกลมหายใจ พิจารณาให้เห็นธรรม พิจารณาให้เห็นลมหายใจ